นักเรียนที่เข้าร่วมค่ายฝึกประสบการณ์วิชาชีพ อุตสาหกรรมอาหาร มาพบครูที่จุดรวมพล ด่วนค่ะ ค่ายฝึกประสบการณ์วิชาชีพ อุตสาหกรรมอาหาร มาพบครูที่จุดรวมพล ด่วนค่ะ ค่ายฝึกประสบการณ์วิชาชีพ อุตสาหกรรมอาหาร มาพบครูที่จุดรวมพล ด่วนค่ะ
อุ๊ยเอ้ยเอาแก้ม
เอาฟ้า
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนปทุมธานีนันทมุนีบำรุงค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงฟ้าดาไผ่แดงค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงวัชพรสัมพานิชค่ะ
เฮ้ยแก้มตรงนี้มันร้อนอ่ะ เราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าไหม
โอเค
ไปกันค่ะ เราต้องการที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการพัฒนาอาหารและการตลาดค่ะ
เราจึงเห็นโอกาสว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีต่อการเรียนรู้ค่ะ
จากวันที่เราไปเข้าค่าย One Day Camp ค่ะ หนูได้แรงบันดาลใจว่าหนูอยากจะพัฒนาต่อเกี่ยวกับด้านอาหาร การคิดค้นเมนูต่างๆ ค่ะ และการพัฒนาสินค้าขึ้นมาเรื่อยๆ ค่ะ
เราได้เห็นการทำงานที่เป็นระบบ และเข้าใจว่าแต่ละฝ่ายทำงานยังไงค่ะ
เราได้ฝึกทักษะการร่วมงานกับผู้อื่น และความคิดสร้างสรรค์ที่เราจะคิดเมนูใหม่ ๆ การพัฒนาเมนูต่างๆ และการพัฒนาให้เข้ากับผู้บริโภคด้วยค่ะ
เราได้ใช้ทักษะในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทักษะด้านการอ่านโภชนาการ และทักษะการพัฒนาสินค้า และทักษะความปลอดภัยและสุขอนามัยค่ะ
เรามองเห็นโอกาสในการพัฒนาสินค้าและอาหาร และเห็นโอกาสการทำอาชีพใหม่ ๆ ในวงการอาหาร เช่น นักพัฒนาอาหาร นักรีวิวอาหาร และนักโภชนาการอาหารค่ะ
เราจะมีการใช้ AI เพื่อสร้างสรรค์เมนูใหม่ ๆ ค่ะ
ความประทับใจจากที่เราได้ไปเข้าค่ายนะคะ ก็คือ เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ มากขึ้น ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการพัฒนาอาหารที่เราไม่เคยรู้ และ ได้ใช้นวัตกรรมใหม่ ๆ มาร่วมกับการพัฒนาอาหาร หรือว่าเกี่ยวกับด้านฟู้ดและเราได้ประสบการณ์ดีๆ จากคณะอาจารย์ และก็ทางมหาลัยค่ะ และเราได้ไปดูงานที่บริษัทตันแลนด์ค่ะ เราได้เห็นกระบวนการต่างๆ ในการทำงานตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็ได้เข้าใจเกี่ยวกับระบบการทำงานของบริษัทตันแลนด์ค่ะ
เราก็ได้ไปบริษัทยาคูค่ะ
เราได้เห็นว่าที่นั่นมีการทำงานอย่างไร บริษัทยาคูมีการทำงานที่ เป็น private สุดๆ เลยค่ะ ก็ได้เห็นว่าบริษัทยาคูมีความปลอดภัยสะอาด แล้วก็รับรองว่าถูกหลักอนามัยแน่นอนค่ะ และสุดท้ายนี้อยากขอขอบคุณคณะอาจารย์และวิทยากร และผู้ใหญ่ใจดี ไม่ว่าจะเป็นทางสสวท และทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
ที่ให้ประสบการณ์ดีๆ และความรู้ดีๆ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะขอบคุณค่ะ